วัสดีครับ วันนี้นะครับพบกับ vlog วันนี้นักลงทุนทำอะไรนะครับผม vlog แรกเลยนะครับเราจะพามาดูหุ้นร้านอาหารในห้างกันนะครับ อันแรกเนี่ยก็คือตัวหุ้นคล้ายๆกับว่าเป็นหุ้นน้ำซุปของจีนนะครับ อันเนี้ยผมไม่รู้เหมือนกันว่าแบรนด์อื่นนะมันดีหรือเปล่านะครับแต่ว่าผมเพิ่งเห็นมาเปิดก็เลยสนใจมาดูครับ ราคาก็จะคล้ายๆกับหมาล่านะครับผมฝากเพื่อนๆหาข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะส่วนตัว เอ็ม เค เนี่ยนะครับล่าสุดเนี่ยผมว่าคนมันค่อนข้างซบเซานะครับ นะคนมันหายไปค่อนข้างเยอะเลยครับก็น่าจะเป็นปัญหากับเขาอยู่เหมือนกันนะครับต้องดูว่าจะปรับตัวยังไงนะฮะ อันนี้ก็คือแหลมเจริญครับจริงๆเนี่ยแหลมเจริญเนี่ยแบรนด์เสริมของตัว เอ็ม เค นะครับ แรกๆเนี่ยคนดูเยอะนะครับแต่ว่าหลังๆเนี่ยคนก็ค่อนข้างน้อยเหมือนกันส่วนยาโยอีเนี่ยก็ค่อนข้างไปในทางเดียวกันครับต้องดูว่าแบรนด์นี้เขาจะไปยังไงต่อนะครับผิดกับบาร์บีคิวพลาซ่านะครับที่คนเนี่ยยังเยอะเยอะตลอดนะครับเยอะทุกครั้งที่ผมไปเลยนะครับถึงแม้จะเป็นแบรนด์ที่อยู่มานานแล้วก็ตามนะครับผมล่าสุดเนี่ยเขาเปิดเป็นคล้ายๆโปรโมชั่นบุฟเฟ่ครับเดี๋ยวผมถ่ายเพิ่มเติมให้ดูนะครับเนี่ยครับคือมันเป็นบุฟเฟ่นะครับลายบุฟเฟ่หลายๆราคาเลยทำให้เป็นสูตรที่ทำให้ดึงคนเนี่ยเข้าร้านได้เหมือนกันนะครับผม จากที่เห็นนะครับตัวบาร์บีคิวพลาซ่าเนี่ยคนรอเนี่ยเยอะสุดแล้วครับทั้งชั้นที่ผมไปเนี่ยนะครับ นะแล้วก็มาดูกันต่อว่าจะไปร้านไหนต่อนะครับ ล่าสุดเนี่ยตัวห้างเนี่ยนะครับก็มีคนมาเรื่อยๆมาเรียงๆนะครับอันเนี้ยถ้าเพื่อนๆเคยไปนะครับก็น่าจะรู้ว่าเป็นห้างอะไรนะครับเนี่ย ชัดเจนครับยี่สิบปีผ่านไปก็ยังมีน้ำตกเหมือนเดิมนะครับส่วนตัวแบรนด์ซิลเลอร์เนี่ยก็ยังมีคนเข้ามาเรื่อยนะครับถึงแม้ว่าจะมีแบรนด์ร้านสลัดเนี่ยเปิดใหม่ก็ตามนะครับเพราะว่าอย่างแรกเนี่ยเขาก็เริ่มมาทางบุฟเฟ่ต์เหมือนกันครับเนี่ยอย่างหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าต่อหัวเนี่ยนะครับ ส่วนตัวฟูจิเนี่ยก็ยังถือว่ามีคนอยู่นะครับแต่ว่าก็เบาบางลงไปเยอะจากยุคสมัยก่อนนะครับตอนเรายังเด็กๆนะเซนเนี่ยก็ไม่ต่างกันนะครับจริงๆอะผลประกอบการเซนล่าสุดไตรมาสเนี้ยก็ลดลงมาเยอะนะครับ ตัว mixue เนี่ยช่วงเปิดตอนแรกๆเนี่ยคนเยอะนะครับแต่ว่าตอนนี้นี่คนก็อยู่ในช่วงปกตินะครับ แล้วก็สาขานี้เนี่ยก็มีที่นั่งด้วยนะครับผมติดกับบันไดเลื่อนเลยนะครับจากนั้นเนี่ยผมก็ขึ้นไปชั้นบนนะครับเพื่อจะดูว่ามีร้านอะไรเพิ่มเติมต่อนะครับ อันนี้แบทแมนไม่เกี่ยวอะ <laughs> ถ่ายที่สวยเฉยๆครับ โอเคตอนแรกๆเนี่ยช่วงนี้เป็นโซนโรงหนังค่อนข้างเยอะครับแต่ว่าหลังๆเนี่ยเขามีการโยกย้ายครับจริงๆเนี่ยร้านแบบนี้ผมเห็นค่อนข้างเยอะนะร้านคล้ายๆอาร์ตทอยพวกตุ๊กตาพวกเนี้ยเริ่มเปิดมาเยอะเหมือนกันก็เห็นว่าน่าจะเป็นเทรนด์นะครับเทรนด์ของเล่นผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะของสะสมอย่างเงี้ย ขึ้นมาด้านบนนะครับร้านแนวญี่ปุ่นร้านใหม่ๆเนี่ยเปิดค่อนข้างเยอะมากเลยครับหลายๆร้านผมก็ไม่รู้จักเลยนะครับแล้วก็นอกจากนี้ทางอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นตู้สุ่มกาชานะครับซึ่งก็เยอะเหมือนกันผมว่าสองร้านสองแนวเนี้ยน่าจะเป็นเทรนด์ที่กำลังมานะครับ อันนี้ก็ร้านเทนโจนะครับก็เพิ่งเปิดใหม่เหมือนกันที่สาขานี้ล่าสุดเนี่ยมาเจอที่โอ้กะจู๋ครับโอ้กะจู๋เนี่ยเขาเปิดอยู่ชั้นสี่ห้างนี้ฮะถึงแม้ว่าคนจะเข้ามาไม่ได้เยอะนะครับในช่วงที่ผมไปแต่ว่าที่นั่งเขาเนี่ยก็ค่อนข้างมั่นใจครับเห็นได้จากว่าร้านเนี่ยค่อนข้างจะใหญ่เลยนะครับแล้วผมก็เคยไปกินและที่ร้านสาขานี้แหละก็รสชาติค่อนข้างดีครับถูกปากทางคุณพ่อคุณแม่เนี่ยค่อนข้างชอบใจนะครับตัวคาเฟ่อเมซอนเนี่ยก็ตามปกติครับเรื่อยๆมาเรียงๆเหมือนกันนะครับผม จากนั้นเนี่ยผมกลับลงมาชั้นล่างครับ มาเจอร้านคู่แข่งของโอ้กะจู๋นะครับ ก็คือร้านสลัดแฟคทอรี่แล้วกันนะครับผม ซึ่งร้านเนี่ยก็อยู่ในเครือของเซนเทลนะครับ ซึ่งตัวคนเนี่ยก็ไม่ได้เยอะมากครับ แต่ว่าเหมือนเขาจะเน้น Delivery มากกว่านะ เพราะว่าผมเจอค่อนข้างบ่อย สุดท้ายมาแวะตรง maguro ครับ maguro สาขานี้ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แต่ก็มีคนอยู่เรื่อยๆเหมือนกันครับ จะเห็นได้ว่าคนมารอก็พอสมควร แต่ว่าขนาดสเกลร้านของสาขาเนี่ยไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แล้วก็ช่วงที่ผมไปเนี่ยเขาจัดเป็นโปรโมชั่นอยู่ครับ เป็นหอยเชลล์โฮตาเตะนะ ดูราคาแล้วจริงๆก็ไม่ได้หนีจากฟูจิกับเซนมากนะครับ จากราคาที่ผมไปดูนะครับ ส่วนของ สตาร์บัค เนี่ยก็เหมือนเดิมครับ ไม่ได้เป็นพิเศษอะไรยังไงนะครับ ก็ตั้งในจุดทำเลที่ดีครับ สุดท้ายก็มาแวะตรงซานตาเฟ่ครับ จะเห็นว่าช่วงนี้นะครับ ร้านส่วนใหญ่เนี่ยเขาเป็นโปรเยอะครับ โปรลดราคาโปรบุฟเฟ่อย่างนั้นเนี่ยเขาก็ผนวกเข้ากับ ซี พี นะครับผม โดยสรุปคร่าวๆนะครับ เทรนด์ร้านอาหารเนี่ยก็เปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะครับ แล้วก็จัดโปรแนวคุ้มราคา แล้วก็แนวบุฟเฟ่เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งเราก็ต้องมาตามดูกันต่อไปนะครับว่าเขาจะปรับตัวกันยังไงต่อไปและกันนะครับผม สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามมาดูนะครับ แล้วก็มีข้อติชมอะไรก็เพิ่มเติมได้นะครับ vlog หน้าเราจะไปไหนก็ฝากติดตามนะครับ พบกันใหม่จ้า